กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าๆ บ้านหลังนี้มีตู้เสื้อผ้าใบหนึ่งที่ถูกสืบทอดมาหลายชั่วอายุคน แต่ไม่มีใครรู้ว่าตู้เสื้อผ้าใบนี้มีความลับซ่อนอยู่ วันหนึ่งลูกชายคนโตของครอบครัวนี้ชื่อว่าธีระ เกิดความสงสัยเกี่ยวกับตู้เสื้อผ้าใบนี้ เพราะธีระได้ยินเสียงแปลกๆมาจากข้างในตู้เสื้อผ้า เขาจึงตัดสินใจเปิดตู้เสื้อผ้าและสำรวจด้านในอย่างละเอียด เมื่อธีระเปิดประตูเสื้อผ้า ธีระพบว่ามีประตูเล็กๆซ่อนอยู่ด้านหลังเสื้อเก่าๆที่ไม่มีใครสังเกตเห็นมาก่อน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ธีระเขาจึงตัดสินใจเปิดประตูนั้นและเข้าไปในห้องลับที่มืดมิด ในห้องลับนั้นธีระพบวิญญาณหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเศร้าโศก วิญญาณนั้นบอกกับธีระว่าเขาชื่อลินดา และเธอถูกขังอยู่ในตู้เสื้อผ้านี้มานานหลายสิบปี โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเธอถึงติดอยู่ที่นี่ ลินดาบอกธีระว่า เธอสามารถออกไปจากตู้เสื้อผ้านี้ได้ หากมีคนช่วยไขปริศนาที่เกี่ยวข้องกับอดีตของเธอ และตามหาสิ่งของบางอย่างที่สำคัญซึ่งหายไป ธีระตัดสินใจที่จะช่วยลินดา เขารับฟังเรื่องราวและเริ่มต้นการค้นหาคำตอบในหมู่บ้าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ธีระจะสามารถช่วยลินดาได้หรือไม่ โปรดติดตามในตอนต่อไป